ประเด็นร้อนอีกหนึ่งประเด็นในช่วงเช้าวันนี้นะคะที่ติดตามข่าวกันมานั่นก็คือประเด็นที่มีข่าวว่าจะมีการปลดผู้อำนวยการใหญ่รวมไปถึงบอร์ดของทอทนะคะเพื่อที่จะเปิดทางให้มีการตรวจสอบว่า
ค่ะ
King Power นั้นทำผิดพระราชบัญญัติร่วมทุนหรือไม่ก็มีข่าวว่าที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะเพราะว่ามีการล็อบบี้กันเกิดขึ้นจากบริษัทล็อตเต้ซึ่งเป็นห้างดิวตี้ฟรีที่มีผู้ที่ถือหุ้นหลายประเทศทั้งไทยสิงคโปร์เกาหลีแล้วก็มาเลเซียค่ะที่ไปล็อบบี้คนในสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปทนะคะเพื่อที่จะเปิดทางให้สามารถเข้าไปตั้ง
อืม ค่ะ
Pick Up Counter หรือว่าจุดรับส่งสินค้าในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้ค่ะ การยื่นข้อเสนอให้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีปลดคณะกรรมการและนายนิตินัยสิริสมัตถการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอทของสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปทผ่านคณะกรรมาธิการวิสามัญด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือปปทนั้นนะคะรายงานข่าวระบุว่าเกิดมาจากการล็อบบี้ของบริษัทล็อตเต้ประเทศไทยจำกัดค่ะซึ่งเป็นผู้ประกอบการดิวตี้ฟรีที่มีต่างประเทศถือหุ้นร่วมกับคนไทยหลายประเทศนะคะอาทิสิงคโปร์มาเลเซียเกาหลีซึ่งต้องการหาพื้นที่ตั้งจุดรับส่งสินค้าปลอดอากรหรือว่า Pick Up Counter ภายในอาคารผู้โดยสารสนามบินสุวรรณภูมิรองรับการจัดตั้งร้านค้าปลอดอากรในเมืองหรือว่า Downtown Duty Free ซึ่งตั้งอยู่ภายในอาคารโชว์ดีซีถนนพระรามเก้านะคะก่อนหน้านั้นล็อตเต้เนี่ยเคยเข้าร่วมประมูลใช้พื้นที่ตั้งจุด Pick Up Counter มาแล้วเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะที่สนามบินดอนเมืองแต่ว่าครั้งนั้น แพ้การประมูลแล้วก็ต่อมาได้ใบอนุญาตตั้ง Pick Up Counter ที่สนามบินอู่ตะเภาแต่เนื่องจากว่าระยะทางของสนามบินอู่ตะเภากับ Downtown Duty Free ของล็อตเต้เนี่ยมันไม่สามารถอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้นะคะทางล็อตเต้ก็เลยอยากจะไปขอใช้พื้นที่ของสนามบินสุวรรณภูมิแต่ว่าก็มาติดสัญญาการใช้พื้นที่ของบริษัท King Power ที่ได้สิทธิ์บริหารพื้นที่เชิงพาณิชย์ภายในอาคารผู้โดยสารสุวรรณภูมิทั้งหมดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งจะหมดอายุสัญญาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะขณะที่เมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็คือปีที่แล้วนะคะทอทได้เปิดประมูลให้ใช้พื้นที่ตั้งจุด Pick Up Counter ที่สนามบินภูเก็ตแต่ว่าล็อตเต้ก็ยังต้องการจะใช้พื้นที่ภายในสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็เรียกร้องกับหน่วยงานต่างๆมาตลอดให้ทอทเนี่ยเปิดพื้นที่ให้ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วก็สปทที่มีพลเรือเอกพจุลตามประทีปสปทจนนำเรื่องมาถึงนายวิษณุโดยสปทนั้นมีข้อเสนอให้ปลดผู้บริหารแล้วก็บอร์ดทอทค่ะทางด้านของคุณรวิถาพงษ์นุชิตซึ่งเป็นนายกสมาคมดิวตี้ฟรีนะคะบอกว่าทางสมาคมเคยยื่นหนังสือถึงหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทอท กรมศุลกากร แล้วก็ผู้ตรวจการแผ่นดิน เรียกร้องให้เปิดพื้นที่ตั้งจุดพิกอัพเคาน์เตอร์ภายในสนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อเปิดให้ผู้ประกอบการร้านค้าปลอดอากรรายอื่น เข้าใช้บริการในพื้นที่ได้หลังจากที่ King Power เนี่ยผูกขาดอยู่รายเดียว โดยยืนยันว่าการเรียกร้องไม่ใช่เพื่อให้บริษัทใดบริษัทหนึ่ง หรือต้องการให้มีการแก้ไขสัญญาของ King Power กับทอทค่ะ แล้วก็ไม่ได้ต้องการให้ปลดผู้บริหารหรือบอร์ดทอท เพราะนี่เป็นเรื่องปลายเหตุ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงคุณรวิถากันค่ะ
อื่น
ครับ
ตอนนี้ในฐานะสมาคมเนี่ยเพียงแค่เรียกร้องให้ทอทจัดสรรพื้นที่เพื่อเป็นจุดส่งมอบสินค้า
ค่ะ
ตามกระบวนการกฎหมายของกรมศุลกากร
ฮะ
เท่านั้นเองค่ะไม่ได้มีประเด็นของการยกเลิกสัญญาประเด็นของการปลดบอร์ดปลด ซี อี โอ หรือปลดใดๆทั้งสิ้น
ฮะ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเพียงจุดเล็กๆเท่านั้นเอง
ค่ะ
อืม
โดยคุณรวิถายืนยันนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องทางธุรกิจกับบริษัทล็อตเต้ แล้วล็อตเต้ก็เป็นเพียงสมาชิกของสมาคมเท่านั้น โดยล็อตเต้มีคนไทยถือหุ้นอยู่หลายหุ้นค่ะ ล่าสุดได้รับใบอนุญาตที่สนามบินอู่ตะเภา แล้วก็จ่ายเงินให้รัฐไปกว่า ยี่สิบ ล้านบาท เพื่อดำเนินธุรกิจให้ถูกต้องค่ะ